ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มคนแชร์นะครับคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั๊มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ ปรากฏมานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ อตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u four panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มาหาคำว่าปั๊มคนแชร์นะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ TikTok นะครับ แชร์บันทึกดาวน์โหลดนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการ ยอดนี่นะครับ TikTok ยอดแชร์ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ สี่ห้าสี่สี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้บริการตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า TikTok แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้นะครับตอนนี้ยอดคนแชร์ก็มีอยู่ศูนย์คนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาใส่ตรงนี้นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำสิบคนแชร์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจำลองสักหนึ่งร้อยคนแชร์ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ หากถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกกับทุกคนนะครับ ว่าตอนนี้ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับอตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สาม ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับมาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับนะครับมาดูที่แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนแชร์เริ่มขึ้นบ้างยังนะครับ อ่าผมกด refresh นะครับ อ่าตอนนี้ยังยอดคนแชร์ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดคนแชร์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ อ่าตอนนี้ยอดคนแชร์ก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีก็ขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจจะปั้มคนแชร์นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ